ได้เลยครับผมจะเล่าเรื่องเป็นภาษาไทย โดยใช้สามพระเป็นแกนหลักเน้นบรรยากาศลึกลับน่าสนใจและมีแง่คิด สามพระ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงัดชาวบ้านต่างเล่าขานถึงเรื่องเล่าประหลาดเกี่ยวกับสามพระพระภิกษุสามรูปที่มักเดินทางมาปรากฏตัวในยามค่ำคืนแล้วหายไปโดยไร้ร่องรอยในยามเช้าพระทั้งสามไม่เคยบอกว่ามาจากวัดไหนพวกท่านเพียงแต่เดินเข้ามาในหมู่บ้านทีละก้าวด้วยสายตาสงบมอบรอยยิ้มให้ชาวบ้านและช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากบ้างก็รักษาคนป่วยบ้างก็ให้คำสอนบ้างก็ช่วยพยุงชาวบ้านที่ประสบภัยให้ลุกขึ้นอีกครั้งแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของสามพระเป็นปริศนาคือไม่มีใครเคยเห็นร่างเงาของพวกท่านเลย วันหนึ่งเด็กชายกำพร้าคนหนึ่งชื่อภูผาที่ถูกทอดทิ้งตั้งแต่เล็กได้วิ่งร้องไห้กลางป่า เพราะถูกชาวบ้านบางคนรังแกสามพระได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาพระรูปหนึ่งยื่นข้าวห่อใบตองให้พระอีกรูปลูบศีรษะเขาเบาๆและพระอีกรูปเพียงนั่งยิ้มโดยไม่พูดอะไรเจ้าจงจำไว้พระรูปแรกกล่าวทุกใดๆในโลกนี้ หากเจ้ามีเมตตาก็จะมีทางออกเสมอจากนั้นทั้งสามพระก็พาภูผากลับออกมาจากป่าอย่างปลอดภัย แต่เมื่อชาวบ้านออกไปตามหาในเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาพบเพียงรอยเท้าสามคู่ที่หายไปกลางลำธารไม่เหลือแม้เงาของผู้ใด เรื่องเล่าของสามพระกลายเป็นตำนานที่ชาวบ้านยังคงเล่าสืบต่อกันว่า บางทีพวกท่านอาจเป็นพระอรหันต์ที่ลงมาทดสอบศรัทธาของผู้คน หรืออาจเป็นเพียงวิญญาณแห่งความเมตตาที่ไม่เคยจากไป และทุกครั้งที่หมู่บ้านเผชิญความทุกข์ชาวบ้านก็ยังเชื่อมั่นว่าสามพระจะกลับมาอีกครั้งครับผมจะเขียนต่อจากจุดที่หยุดไว้ โดยคงบรรยากาศลึกลับสองแง่สองง่ามให้คนอ่านสงสัยว่าสามพระเป็นผู้คุ้มครองหรือสิ่งลึกลับกันแน่ คืนนั้นหลังจากภูผาได้พบกับสามพระเขานอนหลับไปด้วยหัวใจอบอุ่น แต่กลับสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกเมื่อได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆแว่วออกมาจากป่าเสียงนั้นทั้งสงบทั้งน่าขนลุกไปพร้อมกันภูผาแอบตามเสียงไปจนถึงชายป่าเขาพบเงาของพระทั้งสามรูปนั่งเรียงกันรอบกองไฟเล็กๆแต่แปลกประหลาดไฟนั้นไม่มีควันและส่องแสงเป็นสีขาวนวลแทนที่จะเป็นสีส้มเหมือนปกติพระรูปหนึ่งกล่าวว่าวิญญาณที่ติดอยู่ที่นี่ช่างมากมาย เราต้องช่วยปลดปล่อยทันใดนั้นภูผาเห็นเงาเหมือนคนจำนวนมากล้อมรอบสามพระเงาเหล่านั้นร้องครวญครางร่างบิดเบี้ยวบ้างคล้ายชาวบ้านที่ตายไปนานแล้วภูผาตกใจจนแทบกรีดร้องแต่พระรูปที่เคยยิ้มให้เขาก่อนหน้านี้หันมามองรอยยิ้มอย่างอ่อนโยนเช่นเดิมแต่แววตาลึกดำมืดราวกับรู้ทันความคิดของเด็กชายเจ้าเห็นแล้ว อย่ากลัวไปเสียงท่านดังขึ้นทั้งที่ริมฝีปากไม่ไหว ภูผารู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้กับพื้นเขามองสามพระสวดต่อเสียงสวดนั้นยิ่งดังเงามืดรอบๆก็ยิ่งค่อยๆสลายไป จนกระทั่งรุ่งเช้าภูผาตื่นขึ้นอีกครั้งที่กระท่อมร้างในป่าไม่มีร่องรอยพระทั้งสามหรือแม้แต่เงาเดียวแต่ที่พื้นดินหน้ากระท่อมกลับมีรอยเท้าสามคู่ใหม่ลากยาวหายลับเข้าไปในความมืดของป่าครับผมจะเล่าต่อจากที่ภูผารอยเท้าสามคู่ใหม่ในเช้าวันนั้น ภูผายืนมองรอยเท้าอยู่นานหัวใจ เต้นแรงเหมือนจะทะลุอกความรู้สึกสองอย่างตีกันในใจ ทั้งอบอุ่นที่ได้รับการช่วยเหลือทั้งหวาดกลัวกับสิ่งที่ตาได้เห็นเมื่อคืน เขาตัดสินใจเดินตามรอยเท้าเหล่านั้น เข้าไปในป่ารอยเท้าดูเหมือนจะมุ่งหน้าไปยังถ้ำโบราณที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานานแล้ว เพราะเล่ากันว่ามีเสียงกรีดร้องลึกลับดังออกมาในยามค่ำคืน เมื่อเข้าไปถึงปากถ้ำภูผาเห็นผนังหินเต็มไปด้วยลายสลักโบราณรูปพระสามองค์ยืนเรียงกันทว่าดวงตาของพระในภาพกลับเป็นช่องลึกดำมืด ไม่ใช่รูปแกะสลักธรรมดาเหมือนที่เขาเคยเห็น ทันใดนั้นเสียงสวดมนต์เมื่อคืนก็แว่วมาอีกครั้งคราวนี้ ดังขึ้นจากในถ้ำภูผาก้าวเข้าไปทีละก้าวความเย็นเยือกไหลผ่านสันหลัง ด้านในเขาเห็นเงาของสามพระนั่งอยู่เหมือนเมื่อคืนแต่ครั้งนี้ ไม่มีร่างมนุษย์มีเพียงเงาดำที่ส่องแสงจางๆรอบตัว พระรูปแรกเอ่ยขึ้นเสียงดังกังวาน เด็กน้อย เจ้าคือผู้ถูกเลือก พระรูปที่สองกล่าวต่อ เราถูกกักขังที่นี่มานานนับร้อยปีวิญญาณของเราไม่อาจไปไหนได้ พระรูปสุดท้ายยิ้มอีกครั้งแต่ครั้งนี้ เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เลือดในกายภูผาเย็นเฉียบ เจ้าจะเป็นผู้สืบทอดหน้าที่แทนเรา ทันใดนั้นรอยเท้าสามคู่ที่ตามมาถึงปากถ้ำค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่จริง ภูผาเริ่มเข้าใจแล้ว สามพระมิใช่เพียงพระผู้คุ้มครอง แต่คือวิญญาณโบราณที่ต้องการใครสักคนมาสืบต่อการผูกพันกับหมู่บ้านนี้ และเขาคือเหยื่อรายใหม่ที่ถูกเลือก ครับงั้นผมจะเล่าต่อจากจุดที่สามพระบอกว่าภูผาถูกเลือก ภูผารู้สึกขาของตนหนักราวกับถูกโซ่ ตรวนล่ามไว้เขาขยับไม่ได้แม้ แต่นิ้วเดียวเงาของสามพระค่อยๆลุกขึ้นยืนร่างสูงใหญ่ กว่ามนุษย์ธรรมดาเงาดำไหลรินจากจีวรพวกท่านราวกับควันดำ พระรูปแรกก้าวเข้ามา เราจะสถิตอยู่ในกายเจ้า เจ้าจะเป็นสะพานเชื่อมโลกมนุษย์กับเรา ทันใดนั้นลมหายใจของภูผา ก็ขาดห้วงความมืดพุ่งเข้าปกคลุมสายตาเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ดังก้องในหัวไม่ใช่จากปากพระ แต่จากข้างในร่างของเขาเอง ภูผาสะดุ้งสุดแรงตะโกนออกมา ไม่ ข้าจะไม่เป็นพาหนะของพวกท่าน คำตะโกนนั้นสั่นสะเทือนถ้ำทั้งถ้ำและในห้วงมืดเขานึกถึงคำสอนสั้นๆ ที่พระรูปแรกเคยพูดในวันแรกที่เจอ ทุกใดๆ หากเจ้ามีเมตตาก็จะมีทางออกเสมอ ภูผาจึงนั่งหลับตาพนมมือ และภาวนาบทสั้นๆ ที่แม่เคยสอนตั้งแต่ยังเล็ก พุทโธ พุทโธ เสียงสวดโบราณของสามพระเริ่มสั่นไหวเงาดำรอบตัวแตกกระจายเหมือนควันโดนลมแรงพระรูปที่ยิ้มอยู่เริ่มแสดงสีหน้าโกรธเกรี้ยวเสียงกรีดร้องดังก้องจนหินในถ้ำร่วงลงมา ทันใดนั้นแสงสว่างจากใจภูผาแผ่ออกมาเป็นวงกว้างเงาของสามพระค่อยๆละลายหายไปทีละรูปเหลือเพียงเสียงสะท้อนที่ยังคงแว่วว่า เราจะกลับมา เมื่อเจ้าหวั่นไหว เมื่อภูผาลืมตาเขาพบว่าตนยืนอยู่หน้าถ้ำอีกครั้งรอยเท้าสามคู่หายไปหมดไม่เหลือแม้แต่เงาเดียว แต่ในใจลึกๆเขารู้ การต่อสู้ครั้งนี้ ยังไม่จบสามพระอาจไม่ใช่ทั้งผู้คุ้มครอง หรือปีศาจหากแต่เป็นบางสิ่งที่อยู่กึ่งกลางระหว่างแสงสว่างกับความมืด และเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานนั้นแล้ว ครับผมจะเล่าต่อจากจุดที่ภูผาหลุดออกจากถ้ำและกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน เมื่อภูผากลับมาที่หมู่บ้านเขาคิดว่าทุกอย่างจะกลับคืนสู่ปกติ แต่ไม่กี่วันถัดมาความผิดปกติก็เริ่มเกิดขึ้น ชาวบ้านบางคนเล่าว่าเวลากลางคืนมักเห็นร่างเด็กชายถือบาตรเดินเงียบๆผ่านทุ่งนา โดยไม่มีเงาตามพื้นบางคนฝันเห็นภูผานั่งสวดมนต์ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทั้งที่ในความจริงเขากำลังนอนหลับอยู่ในกระท่อม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเสียงสวดมนต์โบราณที่เคยได้ยินในถ้ำบัดนี้ดังแว่วออกมาจากปากของภูผา ในยามที่เขาหลับสนิท เขาไม่รู้ตัวเลย แต่ชาวบ้านที่แอบฟังต่างขนลุกซู่ วันหนึ่งผู้เฒ่าคนเก่าแก่ของหมู่บ้านได้เรียกภูผามาหา เขามองลึกเข้าไปในดวงตาของเด็กชายก่อนจะพูดเบาๆ ว่า เจ้าถูกผูกพันกับสามพระแล้ว พวกท่านเลือกเจ้าไม่ใช่เพื่อทำลายแต่เพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างความเป็นกับความตาย ภูผานิ่งเงียบหัวใจ เต็มไปด้วยความสับสนเขาอยากจะปฏิเสธ แต่ในห้วงลึกของจิตใจกลับมีเสียงสวดแผ่วๆดังขึ้นตอบแทน ใช่ เจ้าคือเราแล้ว คืนนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านต่างตื่นขึ้น เพราะเสียงระฆังดังขึ้นเองกลางดึกทั้งที่วัดร้างบนเขาไม่มีใครดูแลมานานหลายสิบปี ภูผายืนอยู่ที่ลานวัดเงยหน้ามองฟ้า ดวงตาเป็นประกายสีทองจาง ฮ่าฮ่า และเบื้องหลังเขา มีเงาดำของพระสามรูปปรากฏขึ้นอีกครั้งเฝ้ามองหมู่บ้านเงียบ ฮ่าฮ่า ครับผมจะเล่าต่อจากตรงที่ภูผายืนอยู่ที่ลานวัด พร้อมเงาสามพระปรากฏอยู่เบื้องหลัง รุ่งเช้าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต่างแตกตื่น เพราะพบว่ารอบๆวัดร้างบนเขามีรอยเท้าคนหลายสิบคู่มุ่งหน้า เข้าไปในวิหารเก่า แต่เมื่อเข้าไปสำรวจกลับไม่พบผู้ใดมีเพียงภูผานั่งขัดสมาธิกลางวิหารดวงตาหลับพริ้มริมฝีปากสวดมนต์โบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนไป คนป่วยที่นอนเจียนตายกลับหายดีเพียงได้ยินเสียงสวด คนที่ทำชั่วไม่กี่วันก็ล้มป่วยหนักเหมือนถูกคำสาป และทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงจะมีแสงสว่างประหลาดส่องตรงมาที่วิหารร้าง ชาวบ้านบางส่วนเริ่มศรัทธาภูผามองเขาเป็นร่างแทนของสามพระ แต่บางส่วนกลับหวาดกลัวเรียกเขาว่าเด็กต้องสาป คืนหนึ่งกลุ่มชาวบ้านที่ไม่ศรัทธาตัดสินใจพาภูผาออกไปจากหมู่บ้านพวกเขามัดเขาไว้กับเสาไม้กลางทุ่งตั้งใจจะทิ้งให้ตายแต่ทันทีที่พระจันทร์ลอยสูงสุดเสียงระฆังในวัดร้างก็ดังก้องขึ้นเอง สามเงามืดปรากฏเหนือภูผา คือสามพระนั่นเองดวงตาเป็นเพลิงสีทองเงยหน้ามองชาวบ้านที่คิดทรยศ พระรูปแรกเอ่ยขึ้น ผู้ที่ไม่ศรัทธาจะดับไป พระรูปที่สองกล่าว ผู้ที่หวาดกลัว จะอยู่เป็นทาสแห่งความกลัว พระรูปสุดท้ายเพียงยิ้มเงามืดจากจีวรของท่านคืบคลานออกไปปกคลุมหมู่บ้าน เสียงกรีดร้องดังระงมทั่วทั้งคืน เมื่อรุ่งสางหมู่บ้านกลับเงียบสงัดมีเพียงภูผานั่งอยู่เดียวดายกลางทุ่งดวงตาของเขาเปล่งแสงสีทองอ่อน ฮ่าฮ่า และหลังเงาของเด็กชาย มีสามพระยืนเรียงอยู่เงียบๆไม่หายไปอีกต่อไป หลายปีผ่านไปหมู่บ้านเวิร์นค่อยๆฟื้นฟูความสงบผู้คนไม่พูดถึงเงามืด หรือสามพระอีกต่อไปแต่แทนที่จะลืมเลือนพวกเขากลับเลือกที่จะจดจำความกล้าหาญของภูผา ตรงเชิงเขาที่ครั้งหนึ่งเคยมีวิหารร้างชาวบ้านร่วมแรงสร้างศาลาเล็กๆเรียบง่าย ขึ้นมาข้างในประดิษฐานแผ่นศิลาที่สลักเพียงคำสั้นๆ ว่า เมตตาย่อมชนะทุกสิ่ง ศาลานี้กลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนมักพาลูกหลานมานั่งฟังเรื่องเล่า เพื่อเตือนใจว่าแม้ความมืดจะเคยปกคลุมหมู่บ้าน แต่แสงสว่างจากหัวใจเพียงดวงเดียวก็สามารถปัดเป่ามันได้ ในคืนพระจันทร์เต็มดวงบางครั้งชาวบ้านก็ยังคงเห็นแสงอ่อนๆลอยเหนือ ยอดเขาเหมือนภูผายังคงเฝ้ามองพวกเขาด้วยรอยยิ้มไม่ใช่ในฐานะวีรบุรุษหากแต่ในฐานะเด็กกำพร้า ที่เลือกสละตนเพื่อความสงบสุขของผู้อื่น และเมื่อเวลาผ่านไปตำนานของสามพระ ไม่ได้ถูกเล่าด้วยความหวาดกลัวอีกต่อไปหากแต่เล่าด้วยความเคารพว่าแม้เงามืดจะทรงพลังเพียงใดก็ไม่อาจอยู่เหนือ ความเมตตาของมนุษย์ได้เลย เรื่องราวของหมู่บ้านเวิร์นจบลงด้วยความสงบ และตำนานที่ไม่มีวันลบเลือน